ครับคือมีสวบางท่านนะครับออกมาบอกว่าถ้าคุณพิธาได้เป็นนายกจะเกิดการนองเลือดจนไทยฆ่าไทยอะครับมองไงบ้างครับ
ครับ ก็คงคงเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงนะครับในในอย่างที่บอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเวลามีความขัดแย้งเนี่ย
อืม
ก็คือเมื่อเราฝืนมติประชาชนแล้วก็เราก็ไม่รักษาระบบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาระบบรักษาเคารพมติของพี่น้องประชาชนนะครับหาทางออกร่วมกันนะครับก็น่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงที่ความท้าทายจากทั่วโลกมันเยอะขนาดนี้นะครับก็ขอความกรุณาได้มีการทำงานร่วมกันไม่ใช่เพื่อผมไม่ใช่เพื่อพิธาและเพื่อเป็นการรักษาระบบให้กับประเทศไทย
ครับ
เริ่มมีสวออกมาแสดงความเห็นแบบนี้กังวลเรื่องการโหวตไหมคะ
เท่าที่พูดคุยกับคณะเจรจาทุกอย่างยังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็คิดว่าวันที่ถึงเวลาที่เปิดสภาแล้วก็มีโหวตเนี่ยก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเท่าที่ฟังอยู่
เขาบอกด้วยว่าอ่ามีอเมริกาอยู่เบื้องหลังพรรคก้าวไกลอะไรแบบนี้ครับมองไงบ้าง
อันนี้ก็ไม่เป็นความจริงนะครับผมคิดว่าคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือประชาชนคนไทยนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการต่างประเทศเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องหาจุดสมดุล
ครับ
นะครับระหว่างมหาประเทศระหว่างความเชี่ยวกาจที่ต้องเกิดขึ้นโดยยึดหลักว่าเอาผลประโยชน์ของคนไทยเป็นที่ตั้งแล้วก็ผลประโยชน์ของประชาชนของคนประเทศเขาเป็นที่ตั้งถ้ามันเป็นวินวินด้วยกันทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะทำให้มีประโยชน์กับประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาแต่ในขณะกลับกันนะครับถ้าเราไม่คิดถึงเรื่องเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศหรือไปอิงกับชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยปัญหามันจะตกกับพี่น้องประชาชนค่าปุ๋ยที่แพงค่าอาหารสัตว์ที่แพงวัคซีนที่ต้องเข้ามาในประเทศทั้งหมดเนี่ยมันต้อง วางบริบทนะครับของประเทศให้อยู่ในพื้นที่ที่ทำให้อันที่หนึ่งก็คือตามกฎกติกาของโลกสากลอันที่สองก็คือเพื่อผลประโยชน์ของชาติของประชาชนของทั้งสองชาติ
ครับเขาบอกว่าตอนนี้คืออ่ามีคนที่สนับสนุนแบบว่าจงรักภักดีต่อสถาบันจะพร้อมที่จะเข้ามาเมืองกรุงอะไรแบบนี้ครับ
อ่าไม่ได้ยินเลยครับโทษที
คือตอนนี้เขาบอกว่าคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันจะพร้อมที่จะเข้ามากรุงเทพ
อะไรนะครับพอดีเห็นนี่
เขาบอกว่าคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพร้อมที่จะเข้ามากรุงเทพอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อครับ ไม่แน่ยังไม่เคยได้ยินข่าวนี้นะครับแต่ว่าก็เป็นเป็น สิทธิสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกท่านที่จะเดินทางไปที่ไหนก็ได้ครับก็เคารพตรงนี้ครับไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
ค่ะถามนิดนึงค่ะในส่วนของวันนี้ค่ะที่บอกว่าตอนก่อนหน้านี้เรามีการส่งหนังสือมาเพื่อที่จะเชิญพบเนี่ยค่ะตกลงแล้วเป็นการพูดคุยกันก่อนหรือว่าทางเราส่งหนังสือมาตรงนี้ก่อน
ครับ คือคือภาพใหญ่กระบวนการในการในการพูดคุยนะครับก็มีทั้ง พูดคุยกับภาคเอกชนกับทางข้าราชการ
ค่ะ
มีบางอันที่คุยกันส่วนตัวเป็นทางแบบไม่เป็นทางการบางอันก็เป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
บางอันทางข้าราชการเชิญมาบางอันเราก็เชิญข้าราชการมาเพราะฉะนั้นมีทั้งหกรูปแบบไม่ใช่มีแค่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับนะครับ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับ